วิธีการเดียวที่จะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านห้วยหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้คือการเดินเท้าค่ะเพราะว่าน้ำป่าและดินสไลด์ไหลลงมาปิดทับเส้นทางและต้นไม้หักโค่นกีดขวางหลายจุด
มีดินสไลด์ทับเส้นทางตลอดนะครับ
ทีมข่าวเดินเท้าเข้าไปพร้อมเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ขนทั้งอาหารแห้งและน้ำดื่มเข้าไปให้ผู้ประสบภัยเดินลัดเลาะป่าแล้วก็ฝ่าดินโคลนท่ามกลางฝนที่ยังตกลงมาซ้ำ ระยะทางกว่าสองกิโลเมตรค่ะใช้เวลาเดินกว่าสองชั่วโมง พอเข้ามาถึงในหมู่บ้านมาเจอกับโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดใน
ครับพัดพาเอาเศษไม้ท่อนไม้นะครับ มากองไว้
สำรวจพบว่าทั้งอาคารเรียนโรงอาหารห้องสมุดห้องน้ำอาคารอเนกประสงค์และบ้านพักครูเสียหายทั้งหมดนะคะ
ที่นี่คือ เหมือนกับศูนย์โอกาสนะครับ
ทั้งหมู่บ้านทั้งโรงเรียนเต็มไปด้วยท่อนซุงและเศษไม้ที่พัดมากับน้ำค่ะ
มีดินสไลด์ทับเส้นทางตลอดนะครับ
ชุดโซลาร์เซลล์ หายไปหมดเลยครับไปกับสายน้ำ นะครับ
ประมาณค่าเสียหายสักเท่าไหร่
อันนี้ประมาณไม่ได้ครับ
ครับ แต่ที่สำคัญ
ก็คือ
ครับ
น่าจะ ถึงเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนกับตั้งโรงเรียนใหม่เลยครับ
ครับ
ก็คือ มัน เสียไปหมดเลยครับ
บ้านเรือนที่ถูกน้ำป่าพัดส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมน้ำค่ะความแรงของน้ำพัดรถกระบะทั้งคันและดินโคลนไหลมาทับถมบ้านจนเสียหายอย่างหนัก สำรวจความเสียหายล่าสุดภายในหมู่บ้านวันนี้ทั้งโรงเก็บน้ำผึ้งโรงเก็บชาห้องสมุดรถยนต์รถจักรยานยนต์ผลผลิตทางการเกษตรและทรัพย์สินถูกน้ำพัดหายไปตอนนี้ในหมู่บ้านไม่มีทั้งไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ระบบประปาหมู่บ้านเสียหายทั้งหมดส่วนชาวบ้านก็ย้ายไปพักบนดอยซึ่งถูกทำเป็นจุดรวมพลค่ะอยู่สูงขึ้นไปยังพอที่จะอยู่ได้ชาวบ้านบอกว่าน้ำป่าหลากลงมาอย่างรวดเร็วชาวบ้านต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเก็บทรัพย์สินไม่ทันและไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงเท่านี้มาก่อน
เราต้องหนีขึ้นข้างบนก่อนไอ้ส่วนที่ไอ้บ้านอะไรต่างๆปล่อยไว้ไอ้มันยังไงยังไงซ่อมได้คนเราชีวิตเราซ่อมไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมก็คือตอนเกิดเหตุได้หนีเอาตัวรอดก่อน
เออต้องเอายังไงยังไงเอาตัวตัวรอดก่อนไอ้ทรัพย์สินอะไรต่างๆก็เขาก็รู้อยู่เนาะว่าไอ้ถ้าฝนตกหนักเราจะขึ้นไปที่สูงอะไรเนี้ย
แต่ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคย
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นแต่ฝนก็ตกแต่มันตกแบบธรรมดาน้ำน้ำหลากมันก็หลากธรรมดา
แต่ครั้งนี้
คราวนี้มันหนักหนักมากๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันดับแรกเนี่ยเราต้องเปิดทางก่อน
ครับ
ว่าเราจะขอจาก ทาง คณะที่มา มีจิตศรัทธาที่มาร่วมกันเนี่ยมันต้องเปิดทาง
ครับ
ให้สำเร็จก่อนถึงจะเยียวยาของหมู่บ้านนะ
อืมก็คือเราเดินเท้านี่นานมาก
เดินทางหนักมากเลยมันต้องลุยโคลน
อย่างเดียวเลย
ประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึงในหมู่บ้านถ้า
ดินสไลด์มากเลยนะ
ดีสไลด์ประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
ถนนสองกิโลเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย สไลด์หมดเลยเต็มถนน
บ้านห้วยหินลาดในเป็นหมู่บ้านพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษปกาเกยอค่ะอยู่ในป่าชาวบ้านก็มีวิถีชีวิตอยู่กับป่าที่นี่เคยได้รับรางวัลหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่นและรางวัลลูกโลกสีเขียวกลุ่มป่าชุมชนค่ะ